สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันกับแพทนะฮะ กับช่อง POPofPatriot ครับสำหรับ EP วันนี้นะฮะ เราก็จะพาทุกคนมาทำภารกิจกันภารกิจที่ว่าเนี่ยก็คือภารกิจตามล่าสถานที่ต่างๆ ตามรอยไอดอลเกาหลีนะฮะงงแล้วสิมาทำไมถึงมานิวยอร์กแล้วมาตามไอดอลเกาหลี ก็คืองงตัวเองเหมือนกันสำหรับนิวยอร์กเนี่ยก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่ K-pop Idol เนี่ยมากันเยอะมากๆ ก่อนหน้าที่จะมีโควิด แล้วก็มีหลายสถานที่ที่เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญที่เราอยากจะไปถ่ายรูปตามพวกเขานะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยว่าจะไปกันที่ไหนบ้างนะครับ ที่แรกนะฮะที่เราจะมาตามรอยกันก็ตอนนี้เราอยู่ที่ฮัดสันยาร์ดนะฮะก็เป็นสวนหย่อมเล็กๆตรงนี้นะ เราก็นั่งรถไฟสายเลข7 7 Avenue มาลงที่ฮัดสันยาร์ด เราก็จะได้เจอกับ แลนด์มาร์คแรกที่เราจะมาตามกัน ซึ่งนั่นก็คือตามรูปนี้ครับ ที่นี่นะฮะเขาก็เรียกว่า Vessel นั่นเอง ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่จอนนี่กับโดยอง NCT นะฮะ มาถ่าย vlog กันนั่นเอง ก็เป็น vlog NCT Daily ป่าวะนั่นแหละประมาณนั้นนะฮะเขาก็จะมาถ่ายกันที่ Vessel ครับ เดี๋ยวจะ pan กล้องกลับไปให้ดูว่า Vessel หน้าตาเป็นยังไงนะ แบบนี้นะจ๊ะ นี่ก็เรียกว่า Vessel นั่นเองนะฮะ มาง่ายมากพอถึง Hudson Yard ปุ๊บเนี่ยขึ้นมาก็จะเจอกับ แลนด์มาร์คนี้เลยทันทีนะฮะ คือหาง่ายมากนะฮะ ก็เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะโพสท่าถ่ายรูปข้างหน้า Vessel ตามจอนนี่กับโดยองกันเลย จริงๆส่วนนี้มันดูแบบโอเคเลยนะ ส่วนมันสวยอะมันดูสะอาดกว่าโซนอื่นๆของนิวยอร์ก
อเมริกเอยนิวยอร์ก จริง
เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปดูกันนะฮะ เดินถอยหลังได้ปะ จะได้เห็น Vessel ไปด้วย นี่เราเดินเข้ามาใกล้ Vessel กันขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ สวยงาม แต่มัน เราควรจะมองจากมุมไหนดีอะให้มันเหมือนใน vlog ของจอนนี่โดยอง คนเยอะมากเลยจ้า ถ้าเกิดตามในรูป reference น่าจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะ เดี๋ยวเราลองเดินวนกันดีกว่า คนเยอะมากอะอัน ไม่แน่ใจว่าต้องซื้อตั๋วเข้าไปหรือเปล่า ถ้าเกิดจะขึ้นไปข้างบน เฮ้ยดูอย่างนี้ดิ อย่างนี้คือสวยมาก เฮ้ยชอบอ่ะ สวยอ่ะ เป็นเงาสะท้อนนะฮะ เห็นเป็นเงาสะท้อนข้างบนอย่างนี้อ่ะ ดูดิ ดูคนดิ
มันยังเข้าได้อยู่แต่ขี้เกียจเดินอะถ้าเข้าคนละ10 เหรียญนะคะ แต่ว่าขี้เกียจเดินอ่ะ มันต้องเดินเองอ่ะ
พี่กี่ชั้นมานับดิ
1 2 3 4 5 6 7 8
On at second base, Gamble got the double with one down here in the second.
จริงๆ มุมจากฝั่งเนี้ยสวยมากเลยนะ แต่ว่ามันติดจอทีวีอันเนี้ย มันก็เลยทำให้ความสวยลดน้อยลงนะฮะ จริงๆ ถ้าเกิดถ่ายจากมุมนี้น่าจะสวยถ้ามันเป็นแบบโล่งๆ จากตรง Vessel เนี่ย ถ้าเกิดเรามองไปอีกด้านหนึ่งฝั่งนั้นนะฮะ เราก็จะเห็นอีกวิวหนึ่งซึ่งสวยอยู่นะ วิวมันก็จะมีแบบว่าความเป็นแม่น้ำก็มีบ้านเรือนอะไรอย่างเงี้ย มีรถไฟด้วย เดี๋ยวให้ดูกัน นี่แบบนี้บรรยากาศค่อนข้างดีนะ เราไม่แน่ใจว่าตามจอนนี่กับโดยอนต้องถ่ายจากฝั่งไหน แต่เรารู้สึกว่าถ่ายจากมุมเนี้ยสวยสุดแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาถ่ายกับมุมฝั่งนี้กันนะครับ เดี๋ยวจะให้มินช่วยถือกล้องถ่ายรูปให้
Okay.
นี่เราได้รูปมาแล้วลองเอามาเทียบสิเทียบกันนะฮะ รูปฝั่งด้านนี้ก็คือโดยองกับจอนนี่ใช่ไหมแล้วนี่ก็คือรูปที่มินถ่ายให้เราอุ้ยดับแล้วไงได้อยู่นะ ภารกิจตามรอย location แรกเราก็สำเร็จลุล่วงไปแล้วนะฮะ ที่ต่อไปจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวเราก็คอยติดตามไปดูกันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่กันที่บรุกลินนะฮะ เรามากันที่บรุกลินแล้วเราก็ลงมาที่สถานีที่ชื่อว่า York Street เพื่อที่เราจะเดินไปอีกที่หนึ่งที่เราจะมาตามรอยไอดอลกันนั่นเองนะฮะ นั่นก็คือดัมโบนะจ๊ะ ก็จะเป็นซอกหลืบไม่ใช่ซอกหลืบสิเขาเรียกว่าอะไรอะตรอกโหกลิ่นเมื่อกี้ <laughs> จังหวะ
คนนะคะ คนกินคน
เมื่อกี้กลิ่นคนแบบเหม็นมากอะเราจะไปตรอกหนึ่งนะฮะ ที่เราสามารถมองเห็นสะพาน Manhattan Bridge ได้นั่นเอง ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีไอดอลหลาย ๆ คนมานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไอดอลนะ แล้วก็ Stray Kids ATEEZ มากมายมากหน้าหลายตาเลยจริง ๆ เดี๋ยวพอไปถึงตรอกนั้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปกันจ้า เราคิดว่ามันน่าจะเป็นแถวนี้เลย ถ้าดูจากใน map แล้ว น่าจะเป็นข้างหน้านั่น นี่ตามทางมันก็จะมีแบบนี้ด้วย เขียนว่าดัมโบ้นะฮะ อีเวนต์อะไรสักอย่างด้วยอ่ะ ตรงที่อยู่บนหัวเราตรงนี้นะฮะ ก็คือเป็นสะพาน Manhattan Bridge นั่นเอง แมนฮัตตันบริดจ์ก็จะเป็นแบบว่ามีความเป็นสีน้ำเงินน้ำเงิน แล้วคือจากตรงเนี้ยมองเห็นตึก One World Trade Center ด้วยอะอยู่ไกลๆตรงนู้น เห็นปะตรงนี้นะฮะ แต่ที่เราจะไปอ่ะมันต้องเป็นตรอกที่ เป็นตรอกถนนที่มองเห็น สะพานแมนฮัตตันได้ แบบชัดๆเลยอ่ะ ข้างบนหัวเราคือเป็นแบบว่ารางรถไฟอ่ะเสียงดังมาก ทุกคนพวกเราโง่มากอ่ะ คือที่เราเดินมาตลอดว่าแบบมันอยู่ไหน มันอยู่ตรงไหนตรงไหน มันอยู่ข้างหลังเราจ้า แต่เราไม่ได้สังเกตจนแบบเห็นคนยืนถ่ายรูป ก็เลยหันไป อ้าว
ใช่ค่ะ
มันคือตรงนี้ <laughs> คือเราก็มัวแต่มองหาฝั่งนู้น โดยที่ไม่มองกลับไปด้านหลังว่ามันคือข้างหลังเรานี่เองนะฮะ
คือ flat หรืออะไร something อะหลาเลย
มามามาเรามาถ่ายรูปกันนี่ไง มุมนี้เลย
ว้าว
จริงๆ นอกจากมุมถ่ายรูปตรงเนี้ยนะ เราจะเห็นแบบว่ารถไฟ กำลังผ่านไปอยู่บนสะพานตรงนั้นด้วยนะฮะ เสียงดังมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นสะพานที่มีรถไฟ วิ่งผ่านด้วยนั่นเอง เวลารถไฟผ่านมาทีนึงก็เสียงแบบตึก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 ดังมาก แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอันนี้คือฝั่งที่เราถ่ายรูปใช่ไหมอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จัดเป็นแบบว่าที่นั่งเอาไว้ให้คนมาแบบ นั่งกินนั่งคุยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นแบบว่าแหล่ง chill out แห่งหนึ่งของที่นี่นั่นเองนะฮะ แล้วก็มีรถขายไอติมอยู่ตรงนี้ด้วยจ้ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินจากดัมโบนะฮะ ซึ่งอยู่ข้างหลังตรงนี้นะฮะ กำลังจะเดินไปขึ้นสะพาน Brooklyn Bridge กันนั่นเอง ซึ่งสะพาน Brooklyn Bridge เนี่ยก็เป็นสะพานที่เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่หลาย ๆ คน ถ้าเกิดมานิวยอร์กก็ต้องมาแวะถ่ายรูปบนสะพานกันนะฮะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเรามาตามไอดอลกันใช่ไหมเราก็จะต้องมี reference ภาพนะฮะก็คือภาพนี้ นั่นเองนะครับเพนทากอนนั่นเอง เดี๋ยวเราจะเดินทางขึ้นไป Brooklyn Bridge แล้วก็ไปตามหามุมนั้นเพื่อถ่ายรูปกัน บนสะพานจะเป็นยังไงไปกันเลยดีกว่าจ้า เราว่าเรากำลังเดินขึ้นมาบนสะพานแล้วแหละทุกคนคิดว่าเรามาถูกสะพาน ใช่ทุกคนนี่เราขึ้นมาที่สะพานบรุกลินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่จ้าข้างหลัง รอบนี้เนี่ยเราเริ่มเดินขึ้นมาจากฝั่งบรุกลินนะฮะ เราก็จะเดินไปแมนฮัตตัน
ตลกมากแม่คือเมื่อกี้ฝนตก
เมื่อกี้ฝนตกจ้ะ แต่ตอนนี้แดดเปรี้ยงเลย
ตอนนี้เรา
อะไรวะโคตรงงเลยอากาศแปลกมาก ชอบความที่แบบสีของสองฝั่งเมืองอ่ะ มันจะ contrast กันอย่างฝั่งบรุกลินอย่างเงี้ย สีมันก็จะเป็นโทนน้ำตาลน้ำตาลครีมครีมเนาะแต่ว่าในขณะที่ฝั่งแมนฮัตตันซึ่งมีความเป็นเมืองมากกว่ามีความเป็น downtown มากกว่า ก็จะมีสีสไตล์เป็นแบบ สีฟ้าฟ้าตึกตึกแบบนั้นนะเนาะโคตร contrast กันเลย
คนที่นี่ไม่สิวิไลเลยพี่แพท
ทำไมอ่ะ
เขาเอาขวดน้ำแบบว่า เสียบไว้ตรงรั้ว
อ๋อ คือถังขยะก็มีนะบนเนี้ย แต่ว่าแทนที่คนจะทิ้งขยะกันในถังขยะก็คือเอาขวดมาเสียบไว้บนตะแกรงของรั้วอย่างเงี้ยแหละนิวยอร์กสกปรกมากประเทศนี้ ไม่ใช่ประเทศนี้ดิ เมืองนี้
เมืองนี้
มินมินมินตามหาตามรูปนี้ให้ด้วยนะ แล้วก็ช่วยกันดูว่ามันคือจุดไหนของสะพาน
ยากมากแม่ มันควรจะเป็นแถวเนี้ย เพราะว่าตรงนั้นไม่ใช่ละ ตรงนี้ไม่ใช่ละไม่ใช่รั้วอันนี้ด้วย
มันต้องมีป้ายอ่ะ เออไม่ใช่รั้วนี้
โอเค น่าจะอยู่ตรงนั้น
นี่ พื้นจากถนนเมื่อกี้ตรงนี้พื้นมันจะเป็นแบบว่าเหมือนถนนปกติใช่ไหม แต่พอมาตรงนี้ปุ๊บมันจะเป็นพื้นไม้จ้า สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย คือตอนแรกที่เราเข้าใจอ่ะ ด้วยความที่เรามีความคุ้นเคยกับสะพานพระราม8ใช่ไหม เราก็จะเข้าใจว่าเวลาเราขึ้นมาเดินบนสะพานอ่ะ มันจะเป็นการเดิน เทียบขนานไปกับถนนที่มีรถวิ่งเว้ย
ไม่ใช
แต่จริงๆในค่วามเป็นจริงอ่ะ เราตอนนี้เรากำลังเดินอยู่บนเหนือถนน มันจะเป็นแบบสะพานเป็นแบบสองชั้นแบบนี้ คือเราเดินอยู่ชั้นนี้ใช่ป่ะแล้วชั้นข้างล่างมันก็จะเป็นถนนรถวิ่งฮะ เรามองลงไปเหมือนเป็นระเบียงเลยอ่ะ เฮ้ยอย่างนี้สวย อย่างนี้สวยมากเลย เฮ้ยตรงนี้สวยมาก เดี๋ยวถ่ายรูปดีกว่า สวยงามนะฮะ สวยงาม คือในขณะที่เราเดินอยู่บน Brooklyn Bridge ใช่ไหม ที่ขนานไปข้างๆตรงนั้นก็จะเป็น Manhattan Bridge ก็จะเป็นสองสีที่ไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นสีน้ำตาล แต่ว่า Manhattan Bridge จะเป็นสีน้ำเงิน ก็คือเป็นสะพานที่เราถ่ายตรงดัมโบ้นั่นแหละ มันมีความคลาสสิกมากเลยอะสะพานเนี้ย เฮ้ยถ้าอย่างนี้สวยมาก แล้วคือคนขี่จักรยานเยอะมากอะ
แล้วขี่แบบ
จะโดนจักรยานชนหลายรอบแล้วเนี่ย
ขี่แรงมาก
คิดว่าเราจะเจอไหม spot ที่เราต้องการในรูป reference เมื่อกี้จะเจอไหมเอ่ย เฮ้ยตรงนี้สวยอะเห็นธงชาติอเมริกันอยู่ข้างบนด้วยจ้า นี่จากบนนี้เรามองเห็น Statue of Liberty ด้วยนะฮะ ไกลๆตรงนู้น นี่โคตรไกลเลย หิวน้ำมาก
หิวน้ำมาก
คือเวลานี้ท้องฟ้าสวยมากอะ ยังไม่ลดละความพยายามในการหามุมนั้นของพี่จินโฮนะฮะ เดินไปต้องระแวงไปว่ามีรถจักรยานจะมาชนเมื่อไหร่อะไรยังไงนะ
รูปอะต้องถ่ายไวๆมากๆเลยนะ เพราะว่าแบบกำลังวิวดีๆ แล้วสักพักหนึ่งแม่งจะมีคนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้ามา
จักรยานแล้วก็สกูตเตอร์จะโดนแบบว่าสอยมือถือร่วงไปเมื่อไหร่ก็ได้อะ
จักรยาน เออใช่กลัว อ๋อ เลนขวาคือเลนของจักรยาน ก็ว่าเมื่อกี้เขาบอกว่า right lane
แต่เห็นคนก็เดินกันมั่วซั่วไปหมดเลย เดินจนเหนื่อยแล้วยังไม่เจอ spot ตรงนั้นเลยอ่ะ
เลยแล้วขอนั่งพักได้ไหม
ไม่ได้ร้อนมานั่งตากแดดเด็ดขาดหิวน้ำมากเลยอ่ะ อากาศตอนนี้ก็มีความคล้ายๆเมืองไทย เหนื่อย เหนื่อยแดดอ่ะ แต่บรรยากาศคือแบบสวยจริง อยากให้ดูด้านนู้นอีกรอบ สวยดีนะฮะ เห็นแบบว่าตึก บรรยากาศเมือง เมื่อไหร่จะถึงวะ คือใกล้ถึงแล้วมั้ง เป็นสะพานที่ยาวมาก ยาวจริง ข้างหลังคือแบบ จะตายแล้วมั้งน่ะ
เมืองสวยมาก
อย่างพอนึกถึงแบบว่าพวกสะพานหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวเกาหลีอ่ะ มันจะชอบมีแบบว่าคนเอากุญแจมาล็อกกันใช่ไหม แต่ที่เนี้ยเขาแปะป้ายเอาไว้เลยว่าห้ามเอากุญแจมาล็อกนะฮะ ตรงนั้น เขาเขียนไว้เลยว่า no locks เอากุญแจมาล็อกแล้วเขาจับได้เนี่ย ต้องเสียค่าปรับ100เหรียญเลยจ้า
อยากกลับบ้านแล้วเหนื่อย เที่ยวคุ้มแล้ว
เออเราพอจะเดาได้ว่า spot ที่พี่จินโฮถ่ายอ่ะ มันน่าจะเป็นไอ้พวกมุมต่ำหัวมุมพวกเนี้ยแหละ เห็นป่ะมันจะเป็นหัวมุมเวิร์กออกไป แต่ว่าเหมือนตอนนี้เขา under construction อยู่อะนะฮะ ก็เลยน่าจะแบบว่าอดถ่ายมุมนั้นไม่เป็นไร เรามีแบบว่า ถ่ายมุมอื่นๆ แทนละ ถือว่า mission accomplished แล้วกันเพราะว่ามาที่เดียวกัน ตอนนี้เราข้ามกันมาฝั่งแมนฮัตตันเรียบร้อยแล้วนะฮะ ร้อนมากตัวเปียกไปหมดแล้ว แต่จริงๆ อากาศร้อนที่เนี่ย มันจะมีความแบบแห้งอ่ะ คือถึงจะร้อนแค่ไหนเหงื่อมันก็ไม่ได้ออกเยอะขนาดนั้นนะ ตัวก็ไม่ได้เปียกอะไรขนาดนั้น
ไม่ชื้นเท่าญี่ปุ่นอะญี่ปุ่นร้อนแล้วก็ชื้น
เออ ไม่ไทยอ่ะชื้นญี่ปุ่นบางทีก็แห้งเหอะ
หรอ ก่อนมาชื้นมากชื้นไม่ไหวหายใจไม่ออก
แต่เทียบกับหน้าร้อนที่ออสเตรเลียแล้วก็คือหน้าร้อนออสเตรเลียคือแบบจะตาย อันนั้นคือแบบร้อนแผดเผาจริงๆอ่ะ แห้งกว่านี้ล้านเท่า อันนี้ยังโอเค อันนี้ยังแบบพอทนไหว มันยังโอเค ตรงที่มันมีลมโกรกด้วยแหละ อ่ะ ตอนนี้มาถึงสิ้นสุดสะพานกันแล้วนะฮะ มันก็จะหน้าตา เป็นประมาณนี้ จากสะพานไม้ก็กลายเป็นถนนเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ต่อไปเราจะไปกันที่ไหน ไปดูกันเลยดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วนะฮะ จุดตรงนี้เนี่ยก็คือ Times Square นั่นเอง ตอนนี้อยู่หน้าสถานี Times Square เลยจ้า เดี๋ยวเราจะเดินไปที่จุดตรงกลางของ Times Square กันนะฮะ ที่ที่เป็นแบบว่าที่พลุกพล่านที่สุดแห่งหนึ่งในนิวยอร์กเลย แล้วก็ เป็นที่ที่ทุกคนที่ไม่เคยมาและเคยมานิวยอร์กก็จะต้องรู้จัก แล้วเราจะไปที่จุดจุดนั้นเพื่อที่เราจะถ่ายรูปตามน้องลิซ่าตามรูปนี้ เดี๋ยวไปตามหาจุดจุดนั้นกันดีกว่า นี่คือสภาพ ถุงขยะทั่วเมืองจ้ะ มองตรงไปก็จะเป็น Times Square แล้วนะครับผม ถึง Times Square แล้วนะครับ พอดีอันนี้เรามาตอนที่ ฟ้ายังไม่มืดนะ พอฟ้ายังไม่มืด แสงไฟก็อาจจะไม่ได้สว่างขนาดนั้นหรือเปล่า แต่จะเห็นได้เลยว่าแบบจอเยอะมาก
งานยากจริงฮะ งานยาก
คือ นอกจากรูปลิซ่าแล้วเราก็จะมาถ่ายอีกรูปหนึ่ง เป็นรูปของ Rocky Astro นั่นเองนะฮะ คืออยู่ตรงนี้ฮะ H&M ที่หัวมุมตรงนี้ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเลียนแบบ Rocky กันนะฮะ จะดูฝีมือว่ามินจะทำได้หรือเปล่า ระหว่างที่รอมินถ่ายรูปให้นะฮะ เราก็ถ่ายวิวดูบรรยากาศไปก่อน
หัวต้องอยู่ตรงนี้ มาเดี๋ยวถ่ายให้อีกรอบ
คือการที่เราจะถ่ายรูปเลียนแบบรูปคนอื่นเนี่ย ให้มันเป๊ะๆโคตรยากนะเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
เอาแบบให้แบบตามมุมเขาก็พอเนอะไม่ต้องให้มันเป๊ะขนาดนั้นก็ได้ ตอนนี้เรากำลังจะ move ไปอีกจุดหนึ่งที่อยู่ตรงบรอดเวย์นะฮะ อยู่ตรงใกล้ๆ Forever 21 ซึ่งเป็นจุดที่ลิซ่าถ่ายรูปนั่นเองนะฮะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูผลงานกันดีกว่า ที่มินถ่ายให้เราก็จะเป็นแบบนี้ นั่นเองนะฮะ อาจจะไม่ได้เป๊ะขนาดนั้น แต่ถือว่าแบบว่าอย่างน้อยมันก็คือ position เดียวกันจุดจุดเดียวกันนะฮะ ต้องขอขอบคุณคุณตากล้องอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ทุกคนตรงนี้ก็สวย มีความแบบว่าธงชาติอเมริกันนะฮะ เป็นแสงไฟนีออนธงชาติอเมริกัน แล้วก็เป็นที่นั่งให้คนมานั่งกันเต็มไปหมดเลยนะตรงนี้ นี่มาถึงแล้วบรรยากาศตรงกลางของ Times Square นั่นเองนะฮะ อันนี้เรามาในช่วงเวลาที่แบบยังสว่างอยู่เนอะทั้งๆที่จริง ๆ แล้วตอนนี้เนี่ย ทุ่มกว่าแล้วนะ
ใช่
เออ มันยังไม่มืดเลยสักนิดนึงอ่ะ แอบเสียดายนิดนึงแต่ว่า คือจริง ๆ อ่ะ ถ้าเกิดจะให้มาตอนกลางคืนก็มาได้ แต่ว่ามันน่ากลัวเว้ย
<laughs> ไม่กล้ากลัว
เมืองนี้เป็นเมืองที่แบบโคตรน่ากลัว ถ้าเกิดอยู่ตอนกลางคืนแบบว่า รู้สึกว่ามันอันตรายยังไงก็ไม่รู้อะก็เลยไม่ค่อยกล้ามาตอนมืดแล้วเท่าไหร่ ตอนนี้กำลังเดินตามหาจุดที่มีคำว่า Forever 21 นะฮะ เหมือนรูปของลิซ่าที่เราขึ้นไว้ให้ อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ ฝั่งนี้เราไม่ได้สังเกตฝั่งนี้เลยทุกคน เวลาแบบว่าช่วงปีใหม่ใช่ไหม เขาก็จะมีเรียกว่า ball drop เขาก็จะเป็นบอลที่อยู่บน อันนี้ เห็นปะเหลืองๆเนี่ย ด้านบนที่มีหัวใจนะฮะ จะมีลูกบอลที่เขียนว่า 2021 อยู่นะ นั่นแหละเขาเรียกว่า ball drop เป็นเมืองที่คึกคักวุ่นวายมาก คนมันเยอะจนเราไม่กล้าที่จะถอดหน้ากากอะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่แน่ใจว่านะตอนนี้ที่เราพูดอยู่ทุกคนได้ยินกันหรือเปล่านะ ตรงนี้มันมี free COVID testing อยู่นะฮะ ใจกลาง Times Square เพราะว่ามิ้นเดินทางมาด้วย Etihad แล้วก็ Etihad เนี่ยเขาแบบว่า require ว่าขากลับต้องมีผลตรวจโควิด เพราะฉะนั้นคิดว่าถ้าเกิดอยากตรวจฟรี น่าจะมาตรงนี้ได้มั้งเนาะ
อืมได้ เดี๋ยวลองเช็คกับสายการบินดูว่าได้ไหม
เสียงดังวุ่นวายมากทำไมอยู่ดีก็แบบเงียบ มีแต่เสียงดนตรีเฉยเลยอ่ะ อันนี้ก็คือ Line Store นะครับ อยู่ฝั่งนู้น อยากให้ยังมีป้ายโฆษณา Choose อยู่อ่ะ แต่มันเหมือนจะไม่มีแล้วอ่ะ เสียใจจัง ตอนนี้ก็เป็นรูปของ BT21 อยู่นะ น่ารัก เราชอบ BT21 มาก
เราผ่านจุดพีคของความเป็น Times Square ยังอะ
นี่ไงตรงนี้อ่ะ ตรงกลางอ่ะ บันไดสีแดงๆอ่ะ คือ จุดแลนด์มาร์คที่เขาจะมาชอบมาแบบว่าถ่ายกัน ตรงนี้นะฮะ จอตรงกลางอันนั้น มันจะมีแบบบันไดสีแดงๆอยู่ที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญ อยู่ตรงนี้เอง แสดงว่า
แข่งตา
ที่ที่ลิซ่าถ่ายรูปคือตรงนู้นจ้า เดินข้ามกันถ่ายรูปแบบนี้ได้ไหมนะ
โต๊ะไหนคะ
ไม่รู้ว่าโต๊ะไหนว่ะ แต่ต้องเป็นโซนตรงนี้แน่ๆ เพราะโซนตรงนี้มันจะมีโต๊ะอยู่นะ เอาเป็นว่า เอาคล้ายๆพอแล้วกันเนาะ เนี่ยมันจะต้องเป็น position แบบ
เอ้ยถ่ายจากตรงนั้นสวยอ่ะ
เนี่ย มันต้องเป็น position นี้เลย position นี้จ้า เราเจออีกจุดหนึ่งแล้วที่ลิซ่ามาถ่ายนะฮะ มันคือจุดนี้นั่นเองที่พื้นเป็นอย่างนี้ นี่เห็นปะ นี่แหละเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราจะถ่ายกันมาลองกัน
คิดว่าเป๊ะ นี่คือ ได้อยู่
ใกล้เคียงอยู่เด้อได้จ้าได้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 
อยากยืนแบบเขาว่ามันน่ารักดี วางของไว้ตรงนี้ได้ปะ
ลิซ่าไม่มีของให้ถือเลยนะ แต่เราของเต็มไม้เต็มมือเลยนะ
ถูกปะตรงนี้ถูกปะ
นี่ หมุนให้ดูเลยจ้า คือตอนนี้เราแบบเที่ยวมาทั้งวันแล้วรู้สึกเอือดมากแล้วก็แบบเหนื่อยมากๆเลยอ่ะ
เห็นได้จากรูป
เห็นได้จากรูปสภาพแต่ละคนคือแบบมาไหวแล้วจ้าสถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันคือที่ไหนตามไปดูกันเลยครับ Stop ต่อไปนะฮะ เขาเรียกว่า Rockefeller นั่นเองนะฮะ ก็อีกจริงๆก็เป็นตึกหนึ่งที่ มีความสำคัญแล้วก็ดังมากในนิวยอร์กนะฮะ เป็นแลนด์มาร์กอีกแลนด์มาร์กหนึ่ง ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการไปตาม Stray Kids กันจ้า คุณคนนี้นะฮะ ก็คือไม่ค่อยรู้จักวงอะไรในเกาหลีเท่าไหร่ แต่ว่ารู้จัก Stray Kids แล้วก็ชอบฮยอนจิน
อ๋อเขาชื่อฮยอนจินใช่ไหม
อ้าวยังไม่รู้ชื่อเหรอ
หนุ่มหนุ่มผมยาวที่เต้นเก่ง
คือบอกชื่อไปเป็นล้านรอบแล้วจำไม่เคยได้เลยจ้า ก็นั่นแหละเรากำลังอยู่แถวแถว Fifth Avenue นะครับ ซึ่ง Fifth Avenue เนี่ยก็คือมีร้านรวงมากมายเลยที่เป็นร้านแบบว่า ไฮโซไฮโซเนาะ แล้วก็เป็นแบบว่ามีร้านช้อปปิ้งอะไรเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ Rockefeller ก็อยู่แถวนี้ เดี๋ยวเราจะไปตามหารูปปั้นรูปนี้ เพื่อที่เราจะได้ถ่ายรูปเลียนแบบน้องๆ Stray Kids นะครับ
ๆไม่ได้ไกลจากบ้านเราเลยนะ
ได้ว่าเดินได้มั้งตรงนี้ก็มีรถตรวจโควิดฟรีอีกแล้ว มันก่อนไปตรวจมาแล้ว แต่ไอ้รถตรวจโควิดฟรีอ่ะคราวที่เราไปตรวจมามันใช้เวลาประมาณแบบว่า2 วันเกิน2 วันด้วยซ้ำประมาณ3
3 วันเต็ม
วันเต็ม ถ้าใครที่ต้องรีบใช้คือแบบไม่แนะนำอ่ะ ถ้าไตต้องแบบว่าต้องใช้เพื่อยื่นกลับบินกลับอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบไม่ทันนะฮะ แต่มันฟรีไงประเด็นคือไอ้ตึก Rockefeller เนี่ย มันจะอยู่บล็อกที่อยู่ระหว่าง 49th Street กับ Fifth Avenue นะฮะ น่าจะเป็นบล็อกหน้ามั้งถ้าดูไม่ผิด ทุกคนมาถึงแล้วรูปปั้น Atlas นะครับ ATLAS นะฮะ คือรูปปั้นรูปนี้ นี่จ้า นี่ก็คือเป็นจุดที่ Stray Kids มาถ่ายรูปกันนะฮะ ซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ย สวยมาก นี่คือรูปปั้น Atlas ใช่ไหมที่เราจะมา แล้วก็ฝั่งตรงข้ามจะเป็น St. Patrick Cathedral นะครับ เป็นโบสถ์นะ สวยมากเลย แล้วมันจะเป็นแบบว่ามีความหินอ่อนหินอ่อนด้วยอ่ะ สวยจริง มาเดี๋ยวเราจะไปที่สุดท้ายกันเลยนะฮะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะครับผม ที่เรากำลังจะไปต่อไปนะฮะ บอกได้เลยว่าเป็น location ลับนะฮะ ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว ไม่ใช่แบบว่าแลนด์มาร์คสำคัญอะไรทั้งสิ้นนะครับ จะเป็นที่ไหนไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก็ตอนนี้รอข้ามถนนอยู่ที่ Fifth Avenue นะฮะ จาก Fifth Avenue เนี่ย เราก็เดินข้ามไปทาง 53rd Street นะครับ จุดเป็นบล็อกที่ตัดอยู่ที่ Fifth Avenue and 53rd Street นั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นแบบว่าหลืบเล็กๆนะฮะ เราอาจจะต้องแบบว่าคอยส่องว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะ จุดสำคัญที่เราสามารถดูเป็น reference ในการเดินตามไปได้เนี่ย ก็คือจะเป็นสิ่งที่ชื่อว่า The Bogresco Foundation นะฮะ เดี๋ยวเราลองเดินไปดู ดูซิว่าจะหาเจอไหมสถานที่สุดท้ายอันนี้ ประเด็นคือเมื่อกี้เรายังไม่ได้บอกเลยว่า รอบนี้เนี่ยเรามาตามรอยใครนะฮะ ตามรอยพี่จินยอง GOT7 นั่นเองนะฮะ รูปนี้เลยฮะ ดูเป็นรูปที่แบบว่า simple ดูไม่ออกเลยใช่ไหมว่าอยู่นิวยอร์กแต่ว่าจริงๆ รูปนี้คืออยู่นิวยอร์กนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาถึงที่ 53rd Street แล้ว เดี๋ยวเราข้ามถนนทุกคนเราว่าเราเจอแล้วจ้า ได้ยินเสียงน้ำตกปะอาจจะไม่ได้ยิน แต่ว่าตอนนี้เราได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะฮะ มันเป็นน้ำตกที่อยู่บนกำแพงของตึกนี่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 ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว แล้วก็เห็นต้นไม้แล้วจ้า มันจะเป็นแบบว่าที่ให้คนมานั่งพัก เดี๋ยวจะส่องกลับไปให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ3 2 1ทาดาจุดนี้นั่นเองนะฮะ ดูชิลมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งตรงนู้นกันดีกว่า ในที่สุดภารกิจของเราก็สำเร็จนะครับ เราเดินทางไปยังที่ต่างๆในนิวยอร์กตาม K-pop Idol หลายที่เลยนะ ที่นี่นะฮะก็เป็นจุดสุดท้ายนั่นเองเป็น location ลับ ไม่ได้เป็นแลนด์มาร์กอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าบรรยากาศตรงนี้ดีมากแล้วด้วยความที่ตรงนี้มันร่มแล้วก็มีลมพัดนะ อากาศโคตรดีเลยตรงนี้ แล้วมันได้กลิ่นแบบได้กลิ่นน้ำได้กลิ่นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยชอบชอบตรงนี้มาก แล้วแบบแสงสวยด้วยอ่ะดูดิ ก็คิดยังไงกันบ้างกับ episode นี้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้นะฮะ ตอนนี้อาจจะคุยแข่งกับเสียงน้ำตกเล็กน้อยนะฮะ ก็มีอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกัน แล้วก็กดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวมีอะไรต่อจากนี้ก็กลับมาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย
Bye.